ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระเมตตาพระราชทานให้ข้าพระพุทธเจ้า ดร.นางฉวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้น้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทาน ไปน้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการ ครบถ้วนไตรมาสตามอารามต่างๆ สืบเนื่องเรื่อยมาเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ 2568 ทรงมีพระเมตตาพระราชทานให้ ข้าพระพุทธเจ้า น้อมนำไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการ ถ้วนไตรมาสจำนวน2แห่ง ประกอบไปด้วยวัดบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันที่ 26 ตุลา 2568 และ วัดที่2 เขาดินวนาราม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 27 ตุลา 2568 และนอกจากนี้ข้าพุทธเจ้า ทั้งหลายได้มีจิตศรัทธา ได้นำผ้ากฐินสามัคคีไปน้อมถวาย จำนวน10 วัดตลอดถึงกฐินที่ตกค้างอยู่ซึ่งยังขาดผู้จะจับจองเป็นเจ้าภาพทอดอีกหลายวัด เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สืบเนื่องตลอดมา สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ ในปีนี้ก็อีกหนึ่งปีนะคะ ที่เราได้มาร่วมบุญกันที่วัดนาธิการามนะคะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่เรามารวมญาติกันและ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญในปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นเวลาหลายๆปีมาแล้วนะคะที่ทางดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะได้มาทอดกฐินณวัดนี้ค่ะ วัดนาธิการามนะคะ ปัจจัยที่ได้รับจากการบริจาคในการทอดกฐินทุกๆปีนะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะก็ได้นำไปบูรณะ วัดและปฏิสังขรณ์แล้วก็ยังไปสร้างพระซึ่งอยู่บนเขา สร้างถนนหนทางนะคะ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ในปีหนึ่งนะคะเราก็ได้ทอดกฐินกันครั้งหนึ่งนะคะด้วยบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทุกท่านและผู้ชมผู้ฟังตลอดจนศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะคะประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประสงค์สิ่งใดที่ชอบแล้วก็ขอให้ท่านสมความปรารถนาทุกๆประการเช่นเดียวกันค่ะและดิฉันขอแนะนำท่าน ผู้มีบุญ ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้มาร่วมบุญกันค่ะ
ครับสวัสดีครับผมดร.พันยศเจนหัดคุณกรรมการผู้จัดการบริษัทพีแลนด์แอนด์เฮาส์เซอร์วิสจำกัดนะครับปีนี้นับเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมทอดกฐินทำบุญกฐินกับท่านดร.ฉวีวรรณ คำพานะครับที่วัดนาธิการามที่หลังสวนชุมพรแห่งนี้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญไปยังทุกท่าน ที่ท่านได้ร่วมทำบุญมากับทางบริษัทแล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ในบริษัทรวมทั้งเพื่อนฝูง ต่างๆที่ได้ร่วมบุญกันมาปีนี้ผมมาเป็นปีแรกนะฮะก็ได้มีความประทับใจแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอท่านดร.ฉวีวรรณ คำพาซึ่งท่านทำมาทุกปีเป็นเวลา6ปีแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็อนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วยแล้วก็ยินดีที่จะ ร่วมกันพัฒนาวัดนี้ต่อไปร่วมกับท่านดร.ฉวีวรรณซึ่งท่านทำมานานแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอเจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูวิจิตรกรณี เจ้าวัดวัดนาธิการาม เจ้าคณะอำเภอหลังสวนธรรมยุทธ วัดนาธิการามนั้นถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ มีเนื้อที่ประมาณ 45 ไร่ และมีอายุ 170 ปี ฉะนั้นวัดนาธิการามได้ก่อสร้างมา ก็มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่คือ ปาง ห้ามญาติ และก็ได้สร้างพระพุทธรูปปางสมาธิ ขึ้นอีกรูปหนึ่งบนภูเขาของวัดนาธิการาม พระสังกัจจาย รอยพระพุทธบาท ท้าวเวสสุวรรณ พระชับสิมวลี ในวัดนาธิการามนั้นถือว่าเป็นอยู่วัด อยู่เนินอยู่บนยอดเขา ทิศตะวันออกนั้นสามารถที่จะมองเห็นทะเล ทิศตะวันตกนั้นสามารถที่จะมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาและตลาดหลังสวน ส่วนทิศเหนือนั้นก็จะเห็นเป็นธรรมชาติ ทางไปมาสะดวก และถนนคอนกรีตก็ถึง องค์พระพุทธรูปองค์ขาวที่สร้างขึ้นมาใหม่โดย สมทบทุนจากบริษัทชาววิวันกรุ๊ป เมื่อ2 ปีที่แล้ว ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายนั้น หากจะมาเที่ยว ก็สามารถที่จะมาได้ทุกวัน ฉะนั้นอาตมาภาพในนามเจ้าวาดขอยินดีต้อนรับทุกท่าน การทอดกฐินของวัดนาธิการามปีนี้ ก็ได้มีคุณท่านดร.ชวีวรรณ คำพา ประธานบริษัทชวีวรรณกรุ๊ป จำกัด นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธาน พร้อมด้วย ดร.พันยศ เจรคุณ ประธานบริษัทพีแลนด์แอนด์เฮาส์เซอร์วิสจำกัด ร่วมเป็นประธาน ด้วยในปีนี้ ผู้ประสานงานหรือผู้เกี่ยวข้อง การทอดกฐินสามัคคีของสายกรุงเทพ ก็ประกอบด้วย คุณ คุมเพชร คงเชื้อนาค และคุณจีรภา ขอสู่ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานในร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับคุณท่านดร.ชวีวรรณ คำพา วัตถุประสงค์ การทอดกฐินในครั้งนี้ ก็คือการทำถนนคอนกรีต ขึ้นสู่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางสมาธิ ที่อยู่บน เขาหัวเขาท่ากอของวัดนาธิการาม ก็ได้เริ่มก่อสร้างมาเป็นเวลา 3 ปี ซึ่งตอนนี้ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณ 5 ล้านบาท ก็เหลืออีกไม่มาก ก็จะได้มีการสมโภช พระพุทธรูป ชาวบ้านตำบลบางมะพร้าว ที่ร่วมกัน ช่วย ต้อนรับ ทำอาหาร ให้แก่คณะกฐิน ที่มาจากชลบุรี เชียงใหม่ กรุงเทพอุตรดิตถ์ อาตมาภาพในนามเจ้าอาวาส ต้องขอขอบใจคณะกฐินทั้งสองคณะด้วยกัน หวังว่าปีหน้า 2569 คงจะได้มีโอกาสเจอกันอีก ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอเจริญพรทุกๆท่านเทอญ